สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิก FC นำมาฝากทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะ ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือกดไลค์กดแชร์แล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยละกันนะคะ บัณฑิตสามเณรตอนที่2มหาทุคตะถวายทานพระพุทธเจ้าเดียวกันนั้นเองค่ะพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรวจดูสัตว์โลกในเวลาใกล้รุ่งทรงเห็นมหาทุคตะปรากฏในพระญาณของพระองค์ทรงรำพึงว่าจักมีเหตุอะไรหนอมหาทุคตะคิดว่าจะเลี้ยงภิกษุรูปหนึ่งจึงได้ทำงานจ้างกับภรรยาแล้วในวันวานเราจะได้ภิกษุรูปไหนหนอ ทรงใคร่ครวญว่าคนทั้งหลายก็จะพาภิกษุไปตามชื่อที่จดไว้ในบัญชีแล้วให้นั่งฉันในเรือนของตนของตนแต่คนนิมนต์พระไม่ได้จัดพระสำหรับเขามหาทุคตะเว้นจากเราเสียแล้วจากไม่ได้ภิกษุอื่นพระพุทธองค์ทรงทราบด้วยอนาคตังสยานผู้มีบารมีใกล้จะได้ดวงตาเห็นธรรมจะเข้ามาในข่ายพระญาณของพระพุทธองค์เช่นกับมหาทุคตะและภรรยาเพราะชายบัณฑิตไม่ได้จดชื่อเขาเป็นผู้รับถวายทานในคราวก่อนเพราะคิดว่าเพียงภิกษุรูปเดียวไม่ต้องจดเมื่อเขาจดจำจำนวนพระภิกษุสงฆ์ครบถ้วน 20,000 รูปก็ไม่เหลือภิกษุใดให้กับมหาทุคตะเลยโดยลืมเลือนมหาทุคตะไปอย่างสิ้นเชิงยกเว้นพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นจะทรงโปรดเขาได้มหาเทพถวายอาหารทิพย์พระพุทธเจ้าทั้งหลายเมื่อทรงทราบเช่นนั้นก็พิจารณาด้วยเมตตาจิตที่จะอนุเคราะห์แก่มนุษย์เทวาสรรพสัตว์ทั้งหลายคนยากดีมีจนก็ทรงช่วยเหลือฉะนั้นพระบรมศาสดาทรงทำสรีระกิจสงสนานแต่เช้าตรู่แล้วได้เสด็จเข้าสู่พระคันธกุฎีประทับอยู่แต่ในนั้นไม่เสด็จออกไปรับภิกษาหารณบ้านเรือนใดแม้ที่ประทับจึงเต็มด้วยผู้เฝ้ารอรับบาตรจากพระพุทธองค์นับตั้งแต่พระเจ้าแผ่นดินลงมาถึงมหาเสนาอำมาตย์ข้าราชบริพารพ่อค้าวานิชทั้งหลายต่างเฝ้ารอหวังได้มหากุศลจากพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ทรงดำริว่าจากสงเคราะห์มหาทุคตะขณะที่พระพุทธองค์ทรงดำริเช่นนั้นค่ะมหาทุคตะกำลังถือปลาเข้าไปสู่เรือนอันทุกกำพลศิลาอาสน์ของท้าวสักการะเทวราชผู้เป็นใหญ่ในเทวโลกชั้นดาวดึงส์แสดงอาการร้อนขึ้นอย่างทันทีทันใดท้าวเธอทรงพิจารณาว่าเหตุอะไรกันหนอเมื่อวานนี้มหาทุคตะได้ทำงานจ้างกับภรรยาของตนด้วยตั้งใจว่าจะถวายภิกษาแก่ภิกษุสักหนึ่งรูปเขาจะได้ภิกษุรูปไหนหนอ ทรงทราบว่าภิกษุอื่นไม่มีสำหรับเขามีคนนิมนต์ไปหมดแต่พระบรมศาสดาประทับนั่งในพระคันธกุฎีด้วยตั้งพระทัยว่าจะสงเคราะห์พระมหาทุคตะมหาทุคตะพึงถวายข้าวต้มข้าวสวยแม้มิผักเป็นกับอย่างที่ตัวบริโภคเองแต่พระตถาคตถ้ากล่าวไลเราควรไปยังเรือนของมหาทุคตะทำหน้าที่เป็นพ่อครัวครั้นแล้วท้าวสักกะเทวราชก็ทรงจำแลงเพศไม่ให้ใครรู้จักเสด็จไปใกล้เรือนของมหาทุคตะนั้นแล้วร้องบอกว่าใครๆมีงานจ้างอะไรบ้างหรือมหาทุคตะที่กำลังทำหน้ายุ่งอยู่กับบรรดาข้าวของที่ได้รับเป็นค่าจ้างแรงงานเตรียมจะทำกับข้าวถวายพระแต่เพราะความที่ตนเองและภรรยาไม่เคยทำอาหารถวายพระมาก่อนไม่รู้จะต้องทำอย่างไรดีกลัวพระจะฉันอาหารที่ตนทำไม่ได้ก็นั่งมองหน้ากันสองคนยังคิดไม่ออกจะทำอย่างไรพลันได้ยินเสียงตะโกนขอรับจ้างงานหรือว่าจะลองถามดูเผื่อคนหางานจะมีฝีมือเรื่องปรุงอาหารถวายพระดีไหมน้อ ดิฉันก็ไม่สามารถปรุงอาหารถวายพระได้เพราะไม่รู้จะทำอย่างใดดีท่านจงเรียกชายผู้นั้นเข้ามาถามไถ่เถิดนี่ก็ใกล้จะถึงเวลาพระมาแล้วเราเตรียมของไว้แต่ไม่รู้จะเริ่มอย่างไรดีละพ่อคนเรานะอะไรที่ไม่เคยทำมันก็คิดไม่ออกมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะมหาทุคตะจึงออกไปเรียกท้าวสักกะแปลงมาถามว่าจะทำงานอะไรได้ละเพื่อน ชายแปลงข้าพเจ้ารู้วิชาการทุกอย่างน้อยชื่อว่าวิชาการสิ่งไรที่ข้าพเจ้าไม่เข้าใจไม่มีเลยรู้จนการปรุงข้าวต้มข้าวสวยเป็นต้นมหาทุคตะถ้าอย่างนั้นเป็นเรื่องดีจริงเพื่อนหากพวกข้าพเจ้ามีความต้องการด้วยการงานของท่านแต่ข้าพเจ้าไม่มีค่าจ้างใดที่ควรจะให้แก่ท่านเลยล่ะพ่อคุณเอ้ยเทวดาแปลงก็ตอบว่าก็พวกท่านต้องการทำอะไรเล่า มหาทุคตะก็ตอบว่าข้าพเจ้าประสงค์จะจัดแจงข้าวต้มข้าวสวยไปพิสาแก่ภิกษุรูปหนึ่งมีข้าวของเตรียมไว้เสร็จแล้วแต่ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไปดีเทวดาแปลงถ้าท่านจะถวายพิสาแก่ภิกษุข้าพเจ้าไม่ต้องการค่าจ้างท่านให้บุญแก่ข้าพเจ้าไม่ควรหรือมหาทุคตะเมื่อเป็นเช่นนั้นก็เป็นการดีละเพื่อนเชิญเข้าไปเถิดท้าวสักกะเข้าไปในเรือนของมหาทุคตะนั้นแล้วให้นำข้าวสารมาแล้วส่งสั่งมหาทุคตะนั้นไปด้วยคำว่าไปเถิดท่านจงนิมนต์ภิกษุที่ถึงแก่ตนมารับบาตรพระศาสดาชายบัณฑิตผู้จัดการทานวันนี้ได้จัดการจำนวนพระภิกษุไปสู่เรือนของพวกชาวเมืองตามที่มีผู้แจ้งความประสงค์ไว้ทุกคนยกเว้นเพียงคนเดียวคือมหาทุคตะที่เคยบอกไว้ว่าขอถวายภัตให้กับพระภิกษุเพียงรูปเดียวเขาไม่ได้ใส่ใจจนถึงวันนี้เมื่อเห็นหน้ามหาทุคตะจึงเสมือนสายฟ้าฟาดลงบนศีรษะมหาทุคตะขอท่านจงให้ภิกษุหนึ่งรูปที่ถึงผมเถิดชายบัณฑิตโอ้ ข้าพเจ้าลืมจัดพระภิกษุสำหรับมหาทุคตะเสียแล้วมหาทุคตะเมื่อได้ยินคำพูดของชายบัณฑิตก็ถึงกับตะลึงหน้าซีดสั่นสะท้านเพราะความผิดหวังความยินดีที่จะได้ถวายทานพลันมลายไปทันทีความเสียใจในฐานะอันต้อยต่ำของตนที่เป็นเหตุให้ถูกลืมเลือนไปทั้งๆที่ชายบัณฑิตเป็นคนบอกให้เขาทำบุญแท้ๆสุดที่จะอดกลั้นต่อชะตาชีวิตอันรันทดเสมือนถูกประหารที่ท้องด้วยหอกอันคมประคองแขนร่ำไรว่าเหตุไรจึงให้ผมชิบหายเสียแล้วตัวท่านเองเป็นคนชักชวนให้ผมทำบุญแม้ตัวผมและภรรยาจะยากจนข้นแค้นเพียงไรก็ยังมีความปรารถนาจะถวายทานพระภิกษุสักหนึ่งรูปก็ได้แจ้งความประสงค์ต่อท่านท่านก็รับปากจัดการให้ผมท่านจะรู้หรือไม่ผมกับภรรยาได้ตระเวนรับจ้างทำงานตลอดวันเพื่อจะให้สิ่งที่หวังไว้สำเร็จโดยใช้แรงกายแลกกับข้าวปลาอาหารเพื่อถวายทานแต่นี่เป็นเพราะอะไรกันท่านจึงได้ทำลายชีวิตพวกกระผมไปเสียเล่าเศร้าโศกเสียใจเหลือเกินแม้คนเราที่เขาบอกว่ามันจนแล้วมันจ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 นยิ่งแม้แต่เวลาแม้แต่หนทางมันยังจนจนจริงๆนะคนเราชายบัณฑิตตัวสั่นสะท้านหน้าซีดเปื่อยเพราะเกิดความละอายใจที่เห็นเขาเป็นคนยากไร้ต้องการพระภิกษุเพียงหนึ่งรูปจึงไม่ใส่ใจจะบันทึกเช่นคนอื่นที่ระบุจำนวนมากๆนี้คนเรามองข้ามยิ่งเสียงร้องห่มร้องไห้ของมหาทุคตะสะกิดให้ผู้คนมีหน้าตาทั้งหลายหันมาจนแทบจะแทรกแผ่นดินนี้ให้พ้นมหาทุคตะมีเรื่องอันใดหรือพ่อจึงร้องห่มร้องไห้ถึงเพียงนี้บรรดาชาวเมืองที่มารับพระภิกษุไปฉันในเรือนของแต่ละคนต่างหันมาไต่ถามมหาทุคตะที่เอาแต่ร้องไห้ดังลั่นมหาทุคตะท่านผู้เจริญทั้งหลายโปรดให้ความเป็นธรรมกับกระผมและภรรยาด้วยเถิดชาวเมืองก็ถามว่ามันเกิดเรื่องอันใดหรือมหาทุคตะจึงเศร้าเสียใจถึงเพียงนี้มหาทุคตะ ก็ตอบว่าชายบัณฑิตได้ชักชวนคนยากไร้อย่างผมให้ได้โอกาสถวายภัตแด่พระภิกษุแม้ตัวผมจะไม่มีอาหารจะกินเลยก็ถูกคะยั้นคะยอให้เห็นถึงคุณของการถวายทานและโทษที่ไม่เคยทำทานใดๆจึงต้องลำบากเพียงนี้เมื่อผมตกลงใจขอถวายพระภิกษุหนึ่งรูปก็ออกตระเวนรับจ้างทำงานหนักและข้าวปลาอาหารสำหรับถวายทานพระภิกษุเพียงรูปเดียวตามที่ตั้งความหวังไว้เขารับปากผมว่าจะจัดพระภิกษุให้หนึ่งรูปเมื่อผมได้อาหารสำหรับถวายพระแล้ววันนี้มารับพระแต่กลับเสียโอกาสสร้างบุญเพราะชายบัณฑิตไม่จดชื่อเขาไว้ในบัญชีจึงร้องไห้เสียใจขอรับผู้คนทั้งหลายที่ได้ฟังก็นึกเวทนาสงสารเพราะขณะนี้พระภิกษุสงฆ์ได้ถูกนิมนต์ไปรับภัตตาหารตามที่แจ้งไว้หมดแล้วยิ่งเห็นคนจัดการก้มหน้ายืนตัวสั่นจึงถามว่าเป็นจริงหรือได้ยินว่ามหาทุคตานี้ถูกท่านชักชวนว่าจงทำงานจ้างแล้วถวายภิกษาแก่ภิกษุสักรูปหนึ่งและไม่จัดพระให้หรือพ่อบัณฑิตสำนึกในความผิดของตนได้ยอมรับว่าจริงขอรับชาวเมือง ท่านจัดการภิกษุมีประมาณถึงเท่านี้ไม่ได้ให้ภิกษุแก่มหาทุกตะนี้สักรูปหนึ่งทำกรรมหนักเสียแล้วจะมีประโยชน์อันใดหากท่านต้องการสั่งสมบุญบารมีแต่เลือกชักชวนคนจากฐานะทุกคนในโลกมีสิทธิ์ที่จะทำบุญเท่าเทียมกันนะพ่อท่านทำกรรมหนักแล้วจงเร่งหาวิธีให้มหาทุกตะได้สำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจเถิดนี่เรียกว่ากรรมหนักเหมือนกันนะชวนแต่คนรวยๆคนจนไม่ชวนอ๋อนี่นะคะชายบัณฑิตมีความละอายใจสารภาพที่ไม่ได้จัดเพราะเห็นว่ามหาทุกตะเป็นคนยากไร้ไม่มีกำลังจะถวายพระไม่คิดว่าเขาจะทำได้จึงไม่ได้จดชื่อไว้เมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้สิ่งที่เขาทำกลับเป็นบุญอันหม่นหมองเสียแล้วจึงขอขมาต่อมหาทุกตะว่าเพื่อนมหาทุกตะอย่าให้ฉันชิบหายเลยฉันถึงความลำบากใหญ่เพราะเหตุแห่งท่านคนทั้งหลายนำภิกษุไปตามรายการที่จดไว้ในบัญชีเชื่อว่าผู้ยินยอมถอนภิกษุที่นั่งในเรือนของตนให้ไม่มีแน่นอนเรากระทำผิดจริงและยอมรับในความผิดนั้นขอท่านยกโทษให้ข้าพเจ้าเถิดพ่อมหาจำเริญมหาทุกตะจิตใจเริ่มอ่อนโยนลงและคิดว่าเพราะเราไม่มีชายบัณฑิตเกรงจะสร้างความลำบากให้เราและภรรยาจึงไม่ได้จดชื่อไว้ไม่ได้มีเจตนาคิดร้ายแต่อย่างใดจึงกล่าวว่าเราเข้าใจท่านแต่ท่านก็รับปากเราแล้วขอให้หาวิธีให้เราได้มีโอกาสบ้างเถิดพ่อคุณชายบัณฑิตเห็นมหาทุกตะพูดจากับตนก็รู้สึกดีขึ้นพลันนึกถึงผู้ที่จะสามารถเป็นที่พึ่งให้กับตนและมหาทุกตะมีเพียงคนเดียวคือสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเพราะพระองค์ยังไม่เสด็จออกจากที่ประทับไปเรือนของคนไหนเลยจึงกล่าวกับมหาทุกตะว่ามหาทุกตะเอ้ยท่านอย่าเพิ่งสิ้นกำลังใจขณะนี้คงเหลือสมเด็จพระบรมศาสดาพระองค์เดียวยังประทับในพระคันธกุฎียังไม่ได้มอบบาตรให้ผู้ใดผู้หนึ่งแต่มีผู้เฝ้ารอการเสด็จออกจากที่ประทับมากมายนับพระเจ้าแผ่นดินพระยุพราชและคนใหญ่คนโตมีเสนาบดีเป็นต้นต่างก็มุ่งหวังจะรับบาตรของพระพุทธองค์ไปยังเรือนของตนท่านจึงมีโอกาสเดียวเท่านั้นให้เร่งไปยังที่ประทับของพระพุทธองค์เพราะธรรมดาพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมทรงให้อนุเคราะห์คนยากจนท่านจงไปวิหารกราบทูลตามความจริงว่าข้าพระองค์เป็นคนยากจนพระเจ้าข้าขอพระองค์จงทรงทำความสงเคราะห์แก่ข้าพระองค์เถิดหากท่านมีบุญท่านจักสำเร็จแน่ มหาทุคตะได้ฟังดังนั้นก็ดีใจกล่าวว่ายกโทษให้กับชายบัณฑิตและรีบตรงไปที่ประทับของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างน้อยก็ยังคงมีพระผู้มีพระภาคเจ้าเราจะกราบทูลตามความจริงสุดแต่บุญของเราเถิดบรรยากาศของวัดคลาคล่ำไปด้วยเสนามาตย์ที่รอรับเสด็จเจ้าเหนือหัวที่รอรับเสด็จพระพุทธองค์ชาวบ้านชาวเมืองเสียงอึกทึกเสียงตะโกนต่างเซ็งแซ่หน้าประตูเข้าวัดกลับไม่ทำให้มหาทุกตะหวาดหวั่นต่อผู้มีอำนาจทั้งหลายเพราะเคยชินกับสายตาที่ถูกมองเวลาไม่มีข้าวกินมหาทุกตะมักจะมาขอรับเศษข้าวน้ำจากพระภิกษุอยู่เสมอจึงไม่ประหลาดอันใดที่จะเข้าไปถึงพระคันธกุฎีที่ประทับของพระพุทธองค์มหาทุกตะนี่ยังไม่ใช่เวลาเสด็จภัตกิจของพระท่านเข้ามาสู่ที่แห่งนี้ทำไมสุรเสียงของเจ้าชีวิตดังขึ้นทำให้เสียงพูดคุยใกล้พระคันธกุฎีเงียบสนิทมหาทุกตะหาได้หวาดหวั่นไม่มีความตั้งมั่นที่จะนิมนต์พระผู้มีพระภาคเจ้าไปฉันภัตตาหารที่บ้านของตนจึงไม่เกรงกลัวอำนาจบารมีและสายตาที่จ้องมองมาคนเหล่านั้นจะต้องตกใจหากทราบว่ามหาทุกตะไม่ได้มาขอเศษอาหารแต่มานิมนต์พระผู้มีพระภาคเจ้าไปเรือนของเขาขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าทราบดีพระเจ้าค่ะขณะนี้ไม่ใช่เวลาฉันแต่ข้าพระพุทธเจ้ามาเพื่อเหตุอื่นพระเจ้าค่ะเหตุอันใดเล่ามหาทุกตะเจ้าอย่ากระทำให้เป็นที่ขุ่นเคืองกับบุคคลในที่นี้เลยข้าพระองค์มาเพื่อถวายบังคมพระบรมศาสดาพระเจ้าแผ่นดินก็ทรงไว้ซึ่งเมตตาธรรมและเห็นว่าผู้ใต้ปกครองทุกคนตั้งแต่ยาจกถึงมหาเศรษฐีผู้ดีมีกินถึงคนยากไร้มีโอกาสเสมอกันที่จะได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้ามหาทุกตะ คงจากทูลขอข้าวปลาอาหารเหมือนกับทุกวันทรงตรัสว่าเชิญเถิดมหาทุกตะเมื่อทางสะดวกมีหรือมหาทุกตะจะปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไปอีกรีบคลานเข้าไปใกล้ประตูห้องที่ประทับของพระพุทธองค์กระทำกิริยาด้วยความเรียบร้อยกราบลงแล้วยกมือประนมเสมออกกราบทูลต่อเฉพาะพระพักตร์ว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้บริสุทธิ์หมดสิ้นกิเลสเครื่องเศร้าหมองในเมืองพาราณสีนี้หาผู้ที่ยากจนกว่าข้าพระองค์ไม่มีอีกแล้วพระเจ้าข้าข้าพระองค์พร้อมภรรยาได้ตรัสเตรียมสำรับสำหรับถวายพระหนึ่งรูปแต่ไม่มีพระภิกษุหลงเหลือเลยจึงมาพึ่งพระพุทธองค์ขอทรงโปรดสงเคราะห์ด้วยเถิดพระเจ้าข้าท่านใดนั้นบรรดาพระมหากษัตริย์คฤหบดีทั้งหลายที่มารอเฝ้ารับเสด็จต่างตะลึงเพราะนับแต่พระพุทธองค์ทรงพระพักตร์เสด็จเข้าในพระคันธกุฎียังไม่มีผู้ใดได้รับบาตรจากพระองค์เลยแต่เมื่อมหาทุกตะมาถึงก็เกิดสิ่งอัศจรรย์ขึ้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จออกมาจากที่ประทับมอบบาตรไว้ในมือของมหาทุกตะ มหาทุคตะพลันหายตื่นตะลึงยื่นมือออกไปรับบาตรไว้ใบหน้าเปื้อนน้ำตาแห่งความปิติยินดีพระพุทธองค์ทรงมีเมตตาต่อผู้ยากไร้เช่นเราจริงแท้เมื่อมองหน้าตาอันเบิกบานยินดีเหมือนได้ทรัพย์สมบัติทั่วแผ่นดินราวกับจักรพรรดิสมบัติของมหาทุคตะก็ทำให้เจ้าแผ่นดินและข้าราชบริพารคฤหบดีทั้งหลายหันมองหน้ากันไปมาด้วยความงุนงงเพราะไม่เชื่อว่าผู้ที่จะได้รับบาตรของพระพุทธองค์จะเป็นมหาทุคตะเมื่อเห็นว่าพระพุทธองค์ไม่เสด็จออกไปพร้อมเหล่าสาวกก่อนหน้านี้และประทับนิ่งอยู่ในพระคันธกุฎีเพราะปรารถนาจะสงเคราะห์มหาทุคตะนั่นเองทั้งหมดพลันนึกเป็นห่วงมหาทุคตะว่าในเรือนของมหาทุคตะที่จัดเตรียมสำรับเพียงพอกับพระภิกษุรูปหนึ่งนั้นจะควรกับพระผู้มีพระภาคเจ้าหรือไม่เนาะหากพระพุทธองค์เสด็จไปเรือนของมหาทุคตะแล้วเราควรจะอาราธนาพระองค์เสด็จไปเรือนของเราเพื่อกระทำภัตกิจด้วยอาหารอันประณีตพวกเราสมควรตามเสด็จไปเยือนบ้านมหาทุคตะดูก่อนเมื่อดำริได้เช่นนั้นแต่เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าประทานบาตรให้เขาด้วยพระองค์เองจึงไม่มีผู้ใดขัดพระประสงค์เพียงเลียบเลียบเคียงเคียงขอแลกบาตรกับมหาทุคตะว่าเพื่อนมหาทุคตะท่านจงให้บาตรของพระบรมศาสดาแก่พวกเราพวกเราจะให้ทรัพย์มีประมาณเท่านี้คือ1,000หรือ100,000แก่ท่านท่านเป็นคนเข็นใจจงเอาทรัพย์เถิดประโยชน์อะไรของท่านด้วยบาตรเล่ามหาทุคตะข้าพเจ้าจะไม่ให้ใครข้าพเจ้าไม่มีความต้องการด้วยทรัพย์จะถวายพระกรยาหารแด่พระบรมศาสดาเท่านั้นมหาชนทั้งหลายที่เหลือพยายามอ้อนวอนเขาเมื่อได้รับการปฏิเสธก็ถอดใจพลาดตรงไปยังบ้านเรือนของแต่ละคนแต่ละคนที่ได้นิมนต์พระภิกษุสงฆ์ไว้แล้วด้านผู้มีอำนาจเหนือใครในแผ่นดินทรงดำริว่ามหาทุคตะแม้ถูกเขาล่อด้วยทรัพย์ก็ไม่ให้บาตรของพระบรมศาสดาใครๆไม่อาจจะรับบาตรที่พระบรมศาสดาประทานแล้วด้วยพระองค์เองได้อันไทยธรรมของมหาทุคตะนี้จะมีประมาณเท่าไหร่ในเวลามหาทุคตะนี้ถวายไทยธรรมเสร็จแล้วเราจะนำพระศาสดาไปยังเรือนถวายอาหารที่เขาจัดไว้สำหรับเรา ดังนั้นขบวนของมหาทุคตะครั้งนี้มีสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จนำหน้ามหาทุคตะตามหลังพระเจ้าแผ่นดินและข้าราชบริพารที่แห่แหนตามเสด็จผู้คนที่เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จก็ตั้งแถวรับก้มกราบตลอดเส้นทางเกรงขามในพระราชอำนาจของเจ้าชีวิตที่ตามเสด็จซึ่งปรากฏชัดก็ใบหน้าอันเต็มเปี่ยมด้วยความปิติของมหาทุคตะสองมือถือบาตรไว้แนบอกเพราะกลัวใครจะแย่งไปพุทธานุภาพประตูขยายสูงใหญ่ท้าวสักกเทวราชในคราบของชายหนุ่มได้จัดอาหารพัดมีข้าวต้มข้าวสวยและผักเสร็จสรรพปูอาสนะที่สมควรจัดเป็นที่ประทับพระบรมศาสดาแล้วประทับนั่งรอการเสด็จมาขององค์ศากยมุนี มหาทุกตะนำพระบรมศาสดาออกไปแล้วกราบทูลว่าขอจงเสด็จเข้าไปเถิดพระเจ้าค่ะ ขณะที่กราบทูลต่อพระพุทธองค์มหาทุกตะจะเฉลียวใจคิดก็หาไม่ว่าเพราะอารมณ์ดีใจที่ตัวเองได้รับพระเมตตาจากพระผู้มีพระภาคเจ้าลืมคิดไปว่าบ้านเรือนของตนกรอบประตูก็เล็กต่ำเตี้ยกว่าพระพุทธองค์อีกแต่ความอัศจรรย์พลันบังเกิดขึ้นกับพระพุทธองค์เป็นธรรมดาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทุกพระองค์ไม่ว่าเสด็จที่ใดๆก็ไม่ต้องก้มพระเศียรดังนั้นขณะที่พระพุทธองค์เสด็จถึงประตูบ้านมหาทุกตะแผ่นปฐพีกลับยุบตัวลงน้อมบูชาต่อพระพุทธองค์จึงเสด็จเข้าเรือนไปตามปกติอันเป็นผลแห่งทานที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายนั้นถวายไว้ดีแล้วและกลับเป็นปกติเมื่อพระพุทธองค์เสด็จออกไปจากเรือนเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้าสู่เรือนแล้วประทับนั่งบนอาสนะที่ท้าวสักกะปูไว้แล้วทรงทอดพระเนตรเห็นท้าวสักกะเทวราชในร่างชายหนุ่มก็ทรงนิ่งไม่ตรัสสิ่งใดเป็นเวลาเดียวกันกับพระเจ้าแผ่นดินเสด็จมาถึงรับสั่งว่ามหาทุกตะท่านไม่ให้บาตรของพระบรมศาสดาแก่พวกเราที่อ้อนวอนพวกเราจะดูก่อนสักการะที่ท่านจัดถวายพระพุทธองค์เป็นเช่นไรท้าวสักกะเทวราชได้เปิดฝาหม้อข้าวยาคูและภัตตาหารออกต่อสายพระเนตรของพระราชาและกษัตริย์น้อยใหญ่ที่ตามมาพลันที่เปิดฝาหม้อข้าวยาคูกลิ่นเครื่องอบเครื่องหอมอันเป็นทิพย์ก็ฟุ้งกระจายตลบไปทั่วเรือนมหาทุกตะและขจรไปทั่วพระนครไม่มีกลิ่นหอมแห่งภัตตาหารใดๆในพระนครนี้จะเทียบได้กับภัตตาหารจากเรือนมหาทุกตะจึงสำนึกในพระทัยได้ว่าเราคาดว่าอาหารของมหาทุกตะจะไม่เหมาะไม่ควรกับพระผู้มีพระภาคเจ้าแต่อาหารอันเลิศรสเหล่านี้เรายังไม่เคยเห็นมาก่อนช่างเป็นผู้มีศรัทธายิ่งนักมหาทุกตะผู้นี้แล้วกราบทูลต่อพระพุทธองค์ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก่อนหน้านี้หม่อมฉันคิดว่าไทยธรรมของมหาทุกตะจะมีสักเท่าไหร่คงจักไม่เพียงพอเมื่อมหาทุกตานี้ถวายไทยธรรมแล้วจากนำเสด็จพระบรมศาสดาไปยังเรือนถวายอาหารสำหรับพระราชาต่อพระพุทธองค์จึงตามมายังเรือนของเขาแต่เมื่อข้าพระองค์มาถึงที่แห่งนี้ได้เห็นอาหารที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเป็นอาหารอันประณีตมีรสอันเลิศเหมาะแล้วที่เขาได้รับบาตรของพระพุทธองค์หากข้าพระองค์และเหล่ากษัตริย์บริวารทั้งหลายยังอยู่ในที่นี้มหาทุกตะคงจะได้รับความลำบากใจหม่อมฉันขอทูลลาพระเจ้าข้า ได้ถวายบังคมพระบรมศาสดาแล้วพร้อมกับข้าราชบริพารเสด็จหลีกไปฝนแก้วเจ็ดประการท่วมบ้านมหาทุกตะฝ่ายท้าวสักกะเทวราชถวายยาคูทรงดูแลจัดเข้าของถวายพระบรมศาสดาโดยเคารพจนกระทั่งพระพุทธองค์ทำภัตกิจแล้วทรงทำอนุโมทนาเสร็จลุกจากอาสนะมหาทุกตะเห็นสัญญาณมือของชายหนุ่มก็ทราบว่าทรงทำภัตกิจเสร็จเรียบร้อยได้รับบาตรออกตามเสด็จพระศาสดาจนถึงพระคันธกุฎีแล้วกราบทูลลามายังบ้านของตนซึ่งเป็นเวลาเดียวกับท้าวสักกะเทวราชได้ลามหาทุกตะกับภรรยาเมื่อท้าวสักกะเทวราชเสด็จกลับแล้วก่อนไปประทับยืนที่ประตูเรือนของมหาทุกตะทรงแงนพระพักตร์ขึ้นไปในอากาศฉับพลันนั้นเกิดฟ้าฝนตกทั่วบ้านของมหาทุกตะ แต่เม็ดฝนหาได้เป็นน้ำเย็นใสแต่ประการใดกลับตกลงมาเป็นแก้วเจ็ดประการประกอบไปด้วยเพชรพลอยนิลจินดาแก้วมณีไพฑูรย์ทองตกลงผ่านหลังคาบ้านโดยไม่เกิดร่องรอยแม้แต่ช่องเดียวตกใส่ภาชนะทุกอย่างในบ้านของมหาทุกตะตกเรื่อยๆจนล้นภาชนะเต็มบ้านเรือนไม่มีที่ว่างล้นทะลักออกมานอกบ้าน ภรรยามหาทุกตะต่างวิ่งหลบฝนแก้วนั้นทั้งตื่นตะลึงตกใจดีใจในเหตุการณ์อัศจรรย์ที่เกิดกับเรือนของตนเมื่อสามีมาถึงจึงรีบบอกสามีนี่เกิดอะไรขึ้นเสียงมหาทุกตะอ้าปากค้างตะกุกตะกักถามภรรยาเสียงสั่นเครือภรรยาของเขาตอบว่าเรือนของเราเต็มไปด้วยแก้วเจ็ดประการทั่วทั้งหลังไม่มีช่องจะเข้าไปได้มหาทุกตะทานของเราให้ผลวันนี้เองทั้งสองสามีภรรยาก้มกราบทิศที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ด้วยความปลาบปลื้มใจเป็นที่สุดแต่เพราะความอัศจรรย์เกิดขึ้นตั้งแต่ข้าวธรรมดากลายเป็นอาหารวิเศษเหตุอัศจรรย์แห่งฝนแก้วเจ็ดประการไม่ได้ทำให้สองสามีภรรยาหลงไหลในข้าวของวิเศษเหล่านี้แก้วเจ็ดประการตกในบ้านเราจริงแต่เป็นแผ่นดินของพระเจ้าแผ่นดินไม่ใช่ของของเราจะต้องไปกราบทูลให้พระองค์มารับไปเราไม่จำเป็นต้องใช้ทรัพย์สินเงินทองเหล่านี้ใครจะรู้ว่ากระยาจกเข็นใจหาเช้ากินค่ำกลับเห็นแก้วแหวนเงินทองล้นบ้านเกินความจำเป็นเขาเพียงปรารถนาที่หลับกินใช้ชีวิตไปตามปกติสุขยิ่งได้ทำทานบารมีอันประเสริฐเช่นวันนี้ก็ไม่ต้องการสิ่งใดอีกพระราชาเมื่อเห็นการถวายทานของมหาทุกตะก็ทรงยินดีด้วยแต่ก็ประหลาดใจเมื่อเห็นมหาทุกตะขอเข้าเฝ้าจึงตรัสถามว่ามหาทุกตะมีเหตุอันใดอีกหรือพ่อวันนี้พ่อได้ทำบุญอันประเสริฐกว่าผู้ใดในเมืองนี้แล้วมีสิ่งใดกันมหาทุกตะพระเจ้าข้าภายหลังจากพระผู้มีพระภาคเจ้ากระทำภัตกิจทรงอนุโมทนาแล้วเสด็จกลับปรากฏว่ามีฝนแก้วเจ็ดประการตกจากท้องฟ้าเต็มบ้านเรือนของหม่อมฉันจนกระทั่งทะลักออกนอกเรือนข้าพระองค์ไม่ทราบจะทำอย่างไร จึงมาทูลให้พระองค์ทรงทราบและส่งคนไปเก็บเอามาเถิดพระเจ้าข้า พระราชาทรงดำริว่าน่าอัศจรรย์ยิ่งนักทานที่เขาถวายแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลายถึงที่สุดวันนี้เองปรากฏผลในวันนี้อันกุศลของบุญกุศลใดก็ย่อมเป็นกุศลของบุคคลนั้นมหาทุกตะนี่เป็นผู้ยากไร้แต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นศรัทธาในพระศาสนาไม่คดโกงผู้ใดรู้จักให้อภัยและเมื่อทรัพย์เกิดขึ้นเพราะบุญของเขาก็ไม่หวงแหนกลับให้เรานำมาใช้เป็นของแผ่นดินช่างประเสริฐนักแท้สมควรที่เราจะทำให้ชาวเมืองได้เลิกหมิ่นแคลนชายผู้นี้เสียทีจึงรับสั่งว่ามหาทุกตะเธอควรจะได้อะไรมหาทุกตะขอจงพระราชทานเกวียนพันเล่มเพื่อต้องการนำทรัพย์มาพระเจ้าข้าพระราชาส่งเกวียนพันเล่มไปให้นำทรัพย์ทั้งหมดมากองไว้ที่พระลานหลวงแก้วแหวนจินดามณีทั้งหลายที่ทหารนำมากองสูงประมาณเท่าต้นตาลพระราชารับสั่งให้ตีฆ้องร้องประกาศเรียกชาวบ้านชาวเมืองทั้งหมดมาประชุมกันตรัสถามว่าในเมืองนี้ใครมีทรัพย์ถึงเท่านี้ไหม ชาวเมืองก็ตอบว่าไม่มีพระเจ้าค่ะพระราชาก็ถามต่อไปอีกจะควรทำอย่างไรแก่คนมีทรัพย์มากอย่างนี้ชาวเมืองก็ตอบว่าควรตั้งเป็นเศรษฐีพระเจ้าค่ะถ้าว่าขนาดนี้ยังไม่เป็นเศรษฐีอีกก็ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรแล้วล่ะนะคะมติมหาชนเป็นเช่นนั้นมหาทุกตะจึงได้รับการสักการะจากผู้คนทั้งเมืองในกุศลบารมีที่เขาทำได้รับพระราชทานตำแหน่งเศรษฐีจากพระราชาแล้วยังได้รับพระเมตตาว่ามหาทุกตะเมื่อเธอมีทรัพย์เพียงนี้แล้วจะอยู่ยังที่เดิมคงไม่มีที่เก็บที่ดินแห่งนั้นเป็นที่ตั้งบ้านเรือนของเศรษฐีในกาลก่อนเธอจงไปแผ้วถางแล้วปลูกบ้านเรือนอยู่เถิดขอจงทรงพระเจริญพระเจ้าข้ามหาทุกตะจึงมีที่ดินเป็นของตนเองโดยชอบธรรมและขณะที่แผ้วถางป่าไม้ปรับหน้าดินให้เรียบนั้นพลันมีหม้อสมบัติผุดขึ้นแน่นขนาดตรงที่เขาสร้างบ้านและเช่นเดิมค่ะที่มหาทุกตะเศรษฐีจะไม่ยินดีในทรัพย์รีบกลับไปทูลต่อพระราชาให้รับทรัพย์นั้นมาไว้ในพระคลังพระราชาทรงแสดงความชื่นชมในบุญบารมีของเขาหม้อทรัพย์เกิดเพราะบุญของเธอนั่นเองเธอนั่นแหละจงถือเอาเถิดไม่มีผู้ใดเหมาะสมอีกแล้วนั่นเป็นของของเธอมหาทุกตะเศรษฐีปลูกเรือนเสร็จแล้วเรียบร้อยได้ถวายมหาทานแก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขตลอด7 วันและไม่ประมาทในชีวิตเพราะรู้แจ้งในชะตากรรมของตนจึงยึดมั่นในพระธรรมคำสอนบำเพ็ญทานศีลและภาวนาจนสิ้นอายุขัย เมื่อสิ้นชีวิตแล้วได้ไปเกิดในเทวโลกเสวยทิพยสมบัติ กลับมาเกิดในเมืองสาวัตถีสิ้นพุทธันดรหนึ่งจนถึงพุทธทุปบาทกาลคือสมัยแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน จุติจากเทวโลกถือปฏิสนธิในท้องธิดาคนโตในตระกูลที่นับถือพุทธศาสนาเป็นอุปถากของพระสารีบุตรเถระในกรุงสาวัตถีบิดามารดาทราบว่าบุตรสาวตั้งครรภ์มีความปิติยินดีปรีดายิ่งนักให้ของขวัญเครื่องใช้สำหรับคนมีครรภ์การแพ้ท้องก็ปรากฏเขาให้ยินดีจากอาการแพ้ท้องกับธิดานั้นว่าเรามีความประสงค์จะถวายอาหารที่ทำจากปลาตะเพียนแก่ภิกษุ500รูปตั้งแต่พระธรรมเสนาบดีแล้วนุ่งผ้าย้อมน้ำฝาดนั่งใกล้อาสนะพระสงฆ์บริโภคภัตที่ภิกษุเหล่านั้นฉันเหลือเมื่อบอกแก่บิดามารดาก็เป็นที่ยินดียิ่งนักจัดถวายทานตามความประสงค์อาการแพ้ท้องระงับไปแล้วต่อมาเมื่อมีงานมงคล7ครั้งมารดาบิดาของนางก็จัดทำบุญเลี้ยงภิกษุ500รูปมีพระธรรมเสนาบดีเถระเป็นประมุขด้วยอาหารที่ทำจากปลาตะเพียนเหมือนกันเมื่อมาถือกำเนิดในครรภ์ของธิดาเศรษฐีอาการแพ้ท้องจะถวายปลาตะเพียนเหมือนอดีตจึงบังเกิดขึ้นแล้วสงบลงเมื่อได้ถวายทานเช่นเดียวกันโปรดฟังคลิปถัดไปในตอนสุดท้าย